สวัสดีครับ
กับผมนายพีรพัฒน์กำแก้ว
กับผมนายวราเทพปุรันรำ
ดิฉันนางสาววิภพรเติมงาม
กับผมนายดานุพลบุญจันทร์
ทีมเยาวชนรักถิ่นดินแดนเมืองแปะ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ คนของพระราชา ข้าของแผ่นดิน การดำเนินงานสนองพระราชดำริของสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กปร.ผู้สารงานของพ่อ ผู้สืบสารงานแผ่นดิน
การเป็นพระเจ้าแผ่นดินนั้นเป็นตลอด 24 ชั่วโมง และการทำงานเพื่อประโยชน์สุขส่วนรวม ก็จำเป็นจะต้องทำด้วยความรวดเร็ว ลดขั้นตอน ต่างจากระบบราชการ พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นับตั้งแต่เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติกว่า 70 ปีที่ทรงงานหนัก จากภาคเหนือจรดลงใต้ จากตะวันออกถึงตะวันตก ทรงต่อสู้กับปัญหาความยากจน ระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน และปัญหาปากท้องของราษฎร ในท้องถิ่นชนบททุรกันดารที่ทุกหัวระแหงในขณะนั้น ต่างก็วิกฤตหนัก นับเป็นพระราชภาระที่ใหญ่ยิ่ง ที่พระองค์ทรงแบกรับไว้ ทำให้ในระยะแรกของการทรงงานนั้น ทรงมุ่งแก้ไขปัญหาความยากจน และปากท้องของประชาชน โดยได้เสด็จไปแก้ไขปัญหาในทุกหนแห่งของประเทศ ด้วยน้ำพระราชหฤทัยและหยาดเหงื่อพระราชกำลังทั้งหมด ที่รินไหลและชโลมบนผืนแผ่นดินไทย จนมีคนกล่าวไว้ว่า ไม่มีที่แห่งหนใด ที่ในหลวงจะเสด็จไปไม่ถึง ทุกรอยพระบาทที่ย่างก้าว ได้พลิกฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์สู่ผืนแผ่นดิน และนำมาซึ่งความสุขสงบของปวงประชาเสมอมา
ถ้าไม่มีโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คนปากพนังจะไม่มีวันนี้ และพี่ก็คงจะไม่มีวันนี้ด้วย เพราะว่าปลูกและตายปลูกและตาย เพราะว่าน้ำท่วมเป็นเดือน แต่หลังจากมีโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขาดเม็ดฝนน้ำก็ลงสู่ทะเลหมด เพราะว่าจะมีคูส่งน้ำออกสู่ทะเลหมดเลย น้ำจะไม่ท่วมขัง
ระยะต่อมาได้ทรงศึกษาและค้นคว้าโครงการในพระราชดำริอีกมากมาย โดยใช้หลักการทรงงานที่เป็นหลักธรรม เป็นหลักคิด และหลักปฏิบัติกว่า 27 หลักการทรงงาน โดยสามารถแบ่งโครงการตามพระราชดำริออกเป็น 4 ลักษณะ ดังนี้ 1. โครงการตามพระราชประสงค์ เป็นโครงการส่วนพระองค์ที่ศึกษาค้นคว้าและใช้ทดลองแนวคิดทฤษฎีต่างๆ ก่อนที่จะพระราชทานให้กับหน่วยงาน นำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาให้กับราษฎรของพระองค์ในแต่ละภูมิภาค 2. โครงการหลวง เป็นผลมาจากการที่ทรงเสด็จไปเยี่ยมเยียนประชาชนในพื้นที่ห่างไกลในภาคเหนือ ต่อมาจึงได้เกิดหน่วยงานที่รับผิดชอบ คือ มูลนิธิโครงการหลวงขึ้น ทำให้ชาวเขา ชาวดอยเหล่านั้นต่างเป็นสุขใจ ที่เขาไม่เคยถูกทอดทิ้ง ได้มีอาชีพทำกิน มีชีวิตที่เป็นสุข จนแม้แต่พวกเขาเองคงไม่คิดว่าชีวิตนี้จะดีขึ้นได้เฉกเช่นทุกวันนี้ 3. โครงการในพระบรมราชานุเคราะห์ เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร บรมนาถบพิตร ได้ทรงพระราชทานพระราชดำริ และทรงชี้แนะให้หน่วยงานองค์กรต่างๆ นำไปดำเนินการเพื่อการสงเคราะห์ช่วยเหลือ พัฒนาชุมชนในท้องถิ่นทุรกันดาร เช่น โครงการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ และอีกโครงการที่สำคัญยิ่งได้กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ นั่นคือ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่พระองค์ได้ทรงพระราชทานไว้ให้กับพวกเราชาวไทยมากกว่า 4,800 โครงการ โดยหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ พลเรือน ทหาร ตำรวจ ได้นำไปพิจารณาวางแผนและปฏิบัติงาน เพื่อบำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้กับประชาชนชาวไทย โดยรัฐบาลในสมัยนั้นได้จัดตั้ง สำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.ขึ้น เพื่อรับผิดชอบดำเนินการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้การสนองงานในพระราชดำริเป็นไปได้อย่างสอดคล้องสนับสนุน และเอื้ออำนวยประโยชน์ต่อกัน ตลอดจนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามแนวพระราชดำริที่พระราชทานไว้
โครงการที่จะต่อยอดของโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยก็เป็นเรื่องพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์พันธุ์ปลาแล้วก็เรื่องการตลาดอยู่ในเรื่องมิติของ กระทรวงเกษตรนะครับ บางอย่างเนี่ยแหล่งต้นน้ำลำธารเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะให้มีการดำเนินการร่วมกัน
ลักษณะการสนองงานในพระราชดำริ ที่สำนักงานกปร.ถือเอาเป็นภารกิจหลัก ทั้งในการรับเสด็จประมวลพระราชดำริ สำรวจ ศึกษา วิเคราะห์ และจัดทำแผนงานหรือโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับพระราชกระแส หรือตามที่คณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมอบหมาย การปฏิบัติการอื่นใดตามที่กฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่สำนักงานกปร.ผู้มีหน้าที่กลั่นกรองโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อนำเสนอ อนุมัติ ตรวจสอบความเป็นไปได้ หรือตรวจสอบว่าจะเกิดผลอย่างไรต่อส่วนรวม และเมื่อเกิดโครงการแล้ว มีการติดตามประเมินผล และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป นับตั้งแต่พุทธศักราช 2524 จวบจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลากว่า 40 ปี ที่สำนักงานกปร.ได้ทำหน้าที่ถวายงาน สนองพระราชดำริ สืบสานงานของพ่อ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับทุกชีวิตในสำนักงานกปร.ได้กระจ่างชัด ในน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้น และได้ประจักษ์ในสายตาตนเองแล้วว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงงานตลอด 24 ชั่วโมง ขอบใจนะที่มาช่วยฉันทำงาน ฉันขอบอกก่อนนะ ช่วยฉันทำงานไม่มีอะไรจะให้ นอกจากมีความสุขร่วมกัน ในการทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น พระราชดำรัสที่ตราตรึงหัวใจของชาวกปร.ทุกดวง ที่ได้ทำงานสนองพระราชดำริของพระองค์ท่าน นั้นมากล้นเกินกว่าจะมีสิ่งใดมาเปรียบได้ เพราะกปร.คือผู้สานต่องานของพ่อ ผู้สืบสานงานแผ่นดิน
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
พ่อ เป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง